สวัสดีคุณผู้ชมนะครับกับรายการ Pokemon GO ตามใจฉัน คลิปนี้นะครับผมจะมาสรุปข้อมูล event Pokemon Go Community Day ประจำเดือนธันวาคมปี 2564 กันนะครับ มีอะไรกันบ้างเรามาฟังกันเลยครับผม แต่ว่าผมจะเอาข้อมูลที่สำคัญสำคัญมาละกันนะครับ นี่ฮะเดี๋ยวเรามาสรุปกันเลยนะครับผมสำหรับ Pokemon Go Community Day ประจำเดือนธันวาคมนะครับ จะเริ่มตั้งแต่วันที่ 18 ธันวาคม ปี 2021 หรือ 2564 ถึงวันที่ 19 ธันวาคม 2564 เวลา 11 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาหรือ 11 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นนั่นเอง ตามเวลาประเทศนั้นๆนะครับผม ซึ่งถ้าคุณผู้ชมอยู่ในเมืองไทยจะเป็นตามเวลาประเทศไทย แต่ถ้าคุณผู้ชมอยู่ประเทศนั้นๆ จะเป็นเวลาตามประเทศนั้นๆเลยนะครับผม ประมาณนี้ ต่อมานะครับเรามาดูในส่วนของโบนัส event กันนะครับ ซึ่งเริ่มจากเครื่องหอมเลยหรือน้ำหอมนี่แหละครับ ถ้าคุณผู้ชมเปิดน้ำหอมเนี่ยจะอยู่ได้นาน 3 ชั่วโมง ส่วนถ้าคุณผู้ชมเอาลัวไปปล่อยที่โปเกสต็อปนะครับในเวลา event นั้นๆนะครับ จะอยู่ได้นาน 3 ชั่วโมง ลืมบอกไปว่าถ้าคุณผู้ชมเปิดน้ำหอมเนี่ยในช่วงเวลา event เนี่ยจะอยู่ได้นาน 3 ชั่วโมงนะครับ ต่อมาระยะทางฟักไข่เนี่ยจะเป็น1/2 หรือว่าครึ่งกิโลของไข่กี่กิโลนั้นๆนั่นแหละครับผมเอาประมาณนี้ละกัน แล้วก็ ถ้าคุณผู้ชมจับโปเกมอนแล้วเนี่ยจะได้ Stardust กับ XP เนาะคุณผู้ชมจะได้ Stardust และ XP เนี่ยมากกว่าเดิม 2 เท่าประมาณนี้ครับผมโอเค ต่อมานะครับโบนัสพิเศษเนี่ยจะเริ่มตั้งแต่วันที่ 18 ธันวาคมตี 4 ถึงวันที่ 20 ธันวาคมบ่าย 2:59 หรือบ่าย 3 ละกันนะครับผม ซึ่งเขาบอกว่าเพื่อเป็นการเฉลิมฉลอง event คอมมิวเดย์สุดท้ายของปี จะมีการมอบโบนัสเพิ่มเติมอีก 2 อย่างตลอดทั้งสุดสัปดาห์ ก็จะมี Stardust ที่ใช้สำหรับการแลกเปลี่ยนลดลง 25% และแลกเปลี่ยนพิเศษเพิ่ม 1 ครั้งต่อวันนะครับ ส่วนโปเกมอนที่เราจะได้เจอในวันที่ 18-19 ธันวาคมนี้นะครับ ขอเรียงดังนี้เลยครับผมตามที่คุณผู้ชมเห็นนี่แหละครับ ในวันเสาร์ที่ 18 ธันวาคม จะเน้นเจอวันลิกี โลเซเลีย ทิวโท ฟุคามารุ ยายาโคมะ และก็ตัวสนีวีครับ ถ้าเป็นชื่อภาษาไทยของตัวนี้นะครับ อยู่นี่ครับคุณผู้ชม ชื่อซือทาจะครับ แต่ว่าอีอย่างว่านิดนึงว่าทำไม ชื่อมันไม่เป็นชื่อภาษาไทยเนาะเอาประมาณนี้ละกัน ต่อไปนะครับวันที่ 19 ธันวาคม ที่จะเจอเป็นพิเศษเลยก็จะมีอีวุย โยมาวารุ โคลิง โพคาบู และมิจูมารุนะครับ ซึ่งโปเกมอนที่เราจะได้เจอพวกนี้นะครับ มีสิทธิ์ลุ้นเจอ shiny ด้วยนะครับผม ต่อไปในส่วนของการฟักไข่นะครับ แต่ว่าจะเน้นไปที่ไข่ 2 กิโลเมตรนะครับผม ซึ่งถ้าคุณผู้ชมฟักไข่ 2 กิโลเมตรนะครับ ก็จะเจอฮิโตคาเงะ บีโด เคซี่ โกส ไซโฮน คอยคิง โพลีกอน เอเลคิด บูบี ทาเนโบ พจมะ และซูโบมีครับ และ ถ้าหากคุณผู้ชมฟักไข่แล้วเนี่ย ก็มีลุ้นว่า เอ๊ะ ถ้าฟักออกมาแล้วจะได้ shiny หรือเปล่า ประมาณนี้นะครับ ต่อไปในส่วนของตีบอสนะครับผม ซึ่งการตีบอสเนี่ยก็จะเจอฮิโตคังเงะ บีโด เคซี่ โกส ไซโฮน เอเลบู บูเบอร์ คอยคิง โพลีกอน ทาเนโบ และพจมะนะครับ ซึ่งถ้าคุณผู้ชมชนะตีบอสพวกนี้แล้วก็มีสิทธิ์ลุ้นเจอ shiny เช่นกันครับ ในส่วนของการ EVO นะครับก็เหมือนเดิม ถ้าคุณผู้ชม EVO มอนตัวนั้นๆ ที่เป็นมอนที่เคยออกในคอมมิวเดย์นะครับ คุณผู้ชมก็จะได้ท่าสุดยอดนั้นๆมา เอาเป็นว่าขอละในฐานที่เข้าใจละกันว่า แต่ละตัวที่เคยออกคอมมิวเดย์แล้วเนี่ยจะได้ท่าอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ไว้ใน description ละกัน แต่ประเด็นที่ผมจะพูดกับคุณผู้ชมคือ คุณผู้ชมสามารถ EVO จนถึงร่าง ที่ 3 แล้วได้ท่านั้นๆ เฉพาะ event นั้นๆ มาได้ ตั้งแต่วันที่ 18 ธันวาคมตีหนึ่งถึงวันที่ 21 ธันวาคมตีหนึ่งตามเวลาประเทศนั้นๆ นะครับผม โอเค แน่นอนว่าใน event คอมมิวเดย์ประจำเดือนธันวาคม 2021 นะครับ ก็จะมีบัตรสีชมพูมาให้เราสอยด้วยนะครับผม แล้วก็จะมี quest หรืองานวิจัยแบบจำกัดเวลาด้วยนะครับ และสุดท้ายที่ผมจะมาสรุปกับคุณผู้ชมก็คืองานวิจัยภาคสนามนะครับผม หรือว่า เป็น quest ที่เราหมุนจากเสานี่แหละครับผม ในวันเสาร์ที่ 18 ธันวาคมตีหนึ่งถึงวันอังคารที่ 21 ธันวาคมตีหนึ่งตามเวลาประเทศนั้นๆนะครับ ถ้าคุณผู้ชมไปหมุนเสาแล้วเนี่ยเราได้ เป็น quest ที่แบบได้โปเกมอนมาเนี่ยครับ ก็จะได้ 5 ตัวนี้มาครับผม ซึ่งเอาจริงๆ ตอนนี้ยังไม่มีข้อมูลเลยครับว่าถ้าไปหมุนเสาแล้วเนี่ยจะได้เงื่อนไขอะไร แล้วก็เงื่อนไขนั้นๆเนี่ยจะได้ตัวไหนเนาะอันนี้ก็ต้องติดตามตอนต่อไปนะครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของข้อมูล Pokemon Go Community Day ประจำเดือนธันวาคม ปี 2564 ที่ผมเอามาฝากคุณผู้ชมนะครับ อันนี้ผมสรุปเอาแบบสำคัญสำคัญละกันนะครับผม ถ้ามีอะไรตกหล่นไปก็คอมเมนต์ที่ใต้คลิปมาได้เลยนะครับ ผิดพลาดประการใดๆก็ขออภัยคุณผู้ชมมาณที่นี้ด้วยนะครับผม อย่าลืมฝากติดตามกด Subscribe ช่องผมกันด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าจากกับ Pokemon GO ตามใจฉัน สวัสดีครับ